อ่ะมาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามครับสาวยาดองทุน ห้าร้อยครับวันนี้เริ่มจาก bet ห้าบาทมา สาวยาดอง สาวยาดอง เธอจะแซบไหมนะวันนี้ เออปะขึ้นเป็น bet สิบครับ สวย <coughs> ยังไง โอ้ย สาวยาดองเธอจะใจดีหรือเปล่า เธอจะให้หรือเปล่า ยังไง ยังไง เอ้ย อืม โอ้เทอร์โบยิ่งแล้วใหญ่ครับ เทอร์โบยิ่งแล้วใหญ่ ธรรมดาว่าแย่แล้วเทอร์โบนี่ไปกันใหญ่เลยโอ้ยวาย แม่เสียดายวายสองแถว เอ้ย อืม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  โอ้โหเทอร์โบนี่หนักเลยนะ เทอร์โบนี่หนักเลยครับ โอ้ย ได้ไหมไม่มาละ ไม่น่าจะมาเออนั่นไงนั่นไง นั่นไง อุ้ยมาแล้วมาแล้ว bet สิบ อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับที่ผมบอกว่าไม่เข้าผมขอโทษจริงๆครับผมไม่ได้ตั้งใจครับเมื่อกี้ เออสวย โอ้โหสามแถวเท่อือหือสองพันห้า ยังไม่หยุดยัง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 โอ้ย ดอกเดียวสามพันนะ โอ้โห bet สิบครับ โอ้ย โอ้โห จบรอบนี้คือหยุดได้เลยนะ โอ้ อะไรวะเนี่ยมันมันมันเข้าเร็วมากเลยนะ เร็วแบบเร็วเวอร์เลยอะทุกคน โอ้โหดูดิอุ้ยเจ็ดร้อยกว่าเลยเหรออ๋อตัวคูณมันเยอะ เออลืมดูอะ โอ้ตัวคูณมันเยอะนะทุกคน เกมนี้ผมชอบตรงนี้แหละแบบจังหวะแบบ หลังๆอะถ้าเกิดเราสะสมตัวคูณหรือ วายได้มากๆโอ้การจ่ายมันโคตรดีอะ โอ้ เอ้ย มา อือ อือแต่จริงๆไม่ต้องมาแล้วก็ได้ครับ แค่นี้คือพอแล้วนะ ผมไม่ <laughs> มันเกินคาดไปเยอะมากเลยนะทุกคนนะ ทีแรกคิดว่าแบบว่าค่อยๆปั่น ค่อยๆปั่นไล่ไปไล่ไปไล่ไปโอ้ไอ้นี้ไม่ต้องเลยนะ เข้าแบบเข้าโง่ๆ ดูดิ เข้าเบ็ดสิบอะ ไอ้บ้าเข้ามาสี่พัน โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Jack แฮมเมอร์ ด้วยนะครับผมแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครถ้าอยากเห็นผมเล่นเกมไหนหรือว่ามีเทคนิคอะไรจะแนะนำก็บอกได้เลยนะ เออ แนะนำเข้ามาได้ครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วครับ โอเค สวัสดีครับ